ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือดังๆกับคู่ชิงชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล WIANG-KOSAI WARRIOR X PKP Sport Cup ซีซั่นสองในรุ่น U สิบสอง ครับ เป็นการพบกันระหว่างหัวหาด เอฟ ซี จากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับพบกับทีมโรงเรียนบ้านนาพูน จากตำบลนาพูนอำเภอวาชิตจังหวัดแพร่ครับ เอาละครับตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับพร้อมแล้วนะครับ โอเคโอเค เอาละครับช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับเรามาดูรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับว่ามีใครกันบ้างผมขอทวนให้ทราบอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหัวหาด เอฟ ซี จากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับเบอร์สามสิบเก้าน้องอุลตร้าครับเบอร์สามสิบน้องเฟสเบอร์สี่สิบเก้าน้องปั้นเบอร์ห้าสิบหกน้องบีบีเบอร์ยี่สิบแปดน้องฟุกเบอร์ห้าสิบห้าน้องย่าเบอร์ห้าสิบน้องพอใจเบอร์หกสิบเอ็ดน้องเตยเบอร์สี่สิบแปดน้องเนวี่เบอร์สี่สิบเจ็ดแล้วแต่อันนี้ชื่อเลยจริงๆนะแล้วก็เบอร์สี่สิบหกน้องแชมป์เบอร์สี่สิบสองน้องเฟิร์นและผู้รักษาประตูน้องสไปซ์ส่วนโรงเรียนบ้านนาพูนนะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับผู้รักษาประตูครับเบอร์หนึ่งน้องออเดอร์ครับเบอร์สิบสามน้องต้นข้าวเบอร์สิบสองน้องซิมเบอร์ห้าน้องวีมเบอร์สี่ออโต้เบอร์เจ็ดอีคิวเบอร์สิบเจ็ดน้องฮั่นนะครับเบอร์ยี่สิบเก้าน้องภูมิเบอร์ยี่สิบเอ็ดผู้รักษาประตูตัวสำรองครับน้องตูมตามเบอร์สี่สิบแปดฟูมูลแล้วก็มีผู้เล่นอีกสองคนนะครับน้องกาฟูแล้วก็น้องบอสครับ
ในรายการนี้นะครับขอขอบคุณท่านนายกสำราญกองกล้วยนะครับที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมเด็กๆในวันนี้นะครับเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะครับ กีฬาสร้างคนนะครับเยาวชนสร้างชาติห่างไกลยาเสพติด นะครับ แล้วก็มาพบกับคู่ชิงของเราได้เลยนะครับ ระหว่างทีมนาพูน เอฟ ซี พบกับทีม หัวหาด เอฟ ซี จากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
เอาละครับช่วงนี้ขออนุญาตเช็คเสียงเชียร์ของทั้งสองทีมว่าตอนนี้พร้อมกันมากน้อยแค่ไหนนะครับใครเชียร์นาพูนขอเสียงหน่อย ใครเชียร์หัวหาด เอฟ ซี ขอเสียงหน่อย เมื่อทั้งสองทีมพร้อมการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นครับ เริ่มนะครับย้ำอีกทีนะครับครึ่งละสิบนาทีเท่านั้นนะครับ สิบนาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นคิดไวก็ต้องทำไว สิบนาทีสิบนาทีนะครับสิบนาทีครับครึ่งละสิบนะครับ เอาละครับมาดูกันครับยิงไปเลยครับออกโอ้ย <laughs> หนึ่งสองโอเคนะครับตอนนี้ครับ เวลาเวลาก็เริ่มมืดค่ำแล้วนะฮะ นี่ครับ ก็เริ่มมืดแล้วนะฮะเลยมีการปรับเวลาครับเพื่อความเหมาะสมนะฮะ เลยกลายเป็นครึ่งละสิบเลยนะก็ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โห มีเท่าไหร่ลองเอาหน่อยแล้วครับ คู่ชิงแล้วครับมืดแบบนี้ครับ เตะเข้าไปครับ ยิงครับโอ้โห ออกนะฮะ เอาละครับเอาบอลบอลคุกบอลบอลลูกไหนอ่าบอลลูกไหน อ่าโอเคครับ เอาละครับไปต่อครับ ไปต่อครับเอาเตะเข้าไปนี่ครับ เอาทำอย่างไรครับนาพูน ไปต่อครับไปต่อครับ นี่ครับ โอ้โหหมุนตัวกันไปมา ไปเข้าด้านหลังครับโอ้โห เป็นฟาวของนาพูนไปก่อนนะครับในจังหวะแรกครับ โอ้โหเรียกว่าตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะ เวลาตอนนี้ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วครับ เอาละครับตามกันต่อครับ เตะไปติดนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่หน้าจอนี่อาจจะสว่างหน่อยนะครับเพราะว่าเรามีการปรับแสงนะครับให้แบบว่ามีความสว่างนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางหน้าจอ พี เค พี แล้วก็ทาง BEWZONE นะครับเรามีการปรับแสงนะครับ แบบว่าเพื่อให้เห็นว่าสว่างได้แบบว่าเห็นได้ชัดขึ้นครับแต่ที่จริงในสนามตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะ กล้องที่คุณผู้ชมดูอยู่ไลฟ์สดนี่เราปรับแสงนะครับเราปรับแสงให้แบบว่าเห็นชัดนะครับ เตะเข้าไปครับ เอาผ่านไปเอาแล้วเย่ไปเองโอ้โหแล้วโอ้ยไปกระแทกครับ โอ้ยเจ็บครับ โอ้เป็นจังหวะที่น้องฟุกเรียกว่าคือเข้าใจว่าน่าจะเบรกแล้วนะครับแต่เบรกไม่อยู่นะเลยไปชนน้องออเดอร์นะครับ โอ้แล้วเข้าใจได้ครับวันนี้ออเดอร์ทำงานหนักนะครับ นี่แหละครับวันนี้ก็เรียกว่าอัดแน่นกันหลายคู่ครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นการแข่งขันในรุ่น ยู สิบ แล้วก็ ยู สิบสาม นะครับซึ่งในรุ่น ยู สิบ นี่จะมีด้วยกันสี่ทีมครับแล้วก็ ยู สิบสาม นี่หกทีมนะฮะ เรียกว่า วันพรุ่งนี้ครับจัดเต็มแน่นอนครับวันที่สองครับติดตามกันได้นะครับแล้วก็ยังมีคู่พิเศษให้ดูด้วยนะฮะอ่านะฮะ ตอนนี้เรียกว่า ฟิตซ้อมเต็มที่เลยครับคู่พิเศษนะครับ เอา นี่ครับ ไปต่อเตะไป ออกครับ ไปต่อครับ โอ้ตอนนี้ครับค่ำแล้วนะฮะนี่ครับ ดูสิว่าสิบนาทีแรกครับ จะมีสกอร์เกิดขึ้นหรือไม่ครับ เตะขึ้นไปครับ ออกครับ เอาละครับทุ่มบอลครับน้องบีบี ทุ่มบอลมา เตะเข้าไปครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้ยเบียดไปอะช็อตนี้ นี่แหละครับคือก็เริ่มมืดค่ำแล้วนะฮะ นี่แหละครับ เอาละครับไปต่อครับ เตะเข้าไปครับหวดไปจังหวะนี้ก็ออกนะฮะ ย้ำอีกทีนะครับครึ่งละสิบนะครับครึ่งละสิบนะครับ คิดไวทำไวเลยนะครับ เอาทุ่มบอลมาเอาโอ้โหเกือบครับนาพูน ไปต่อครับ เอา น้องบีบี ตอนนี้ผู้บรรยายเริ่มจะต้อง เรียกว่าต้องสังเกตแล้วครับเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วครับ บางทีบางครั้งผมต้องดูผ่านกล้องแล้วฮะ กล้องไลฟ์นะครับ เพราะว่าคือในสนามที่ตอนนี้ก็เริ่มจะแบบว่าเริ่มมืด มืดขึ้นเรื่อยๆแล้ว เอาไปต่อครับ ออกข้างครับ เอายังไงครับ เอา เป็น ทุ่มบอลของนาพูนครับ ทุ่มบอลมา อย่างไงดีครับเอาติดครับ ไปต่อยิงไปเลยครับโอ้โหเฉียดไปครับ เตะเข้าไปครับออก ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมาโมงไปทีหนึ่ง ปั๊มบอลกัน โอ้โห นี่แหละครับวันนี้เรามาอยู่แถว นาพูนนะฮะ เอาละครับเตะขึ้นมาครับ เอาเอาเอายังไงเอาหวดไปทีหนึ่ง โมงครับ ออกข้าง เอาทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา ไปต่อครับ รับบอลไปได้ เอา จับบอลครับไปต่อเอายังไงครับโอ้โหเคลียร์ออกไป โอ้มีคุณผู้ชมบอกมืดจังเลยคือต้องบอกกันว่าตอนนี้ ในสนามนี่เริ่มมืดแล้วนะฮะ ผมก็เลยต้องดูผ่านกล้องแล้วครับกล้องถ่ายทอดสดแล้วครับ ก็ยังพอมองเห็นอยู่ครับตอนนี้ครับเพราะว่ากล้องถ่ายทอดสดนี่เรามีการปรับแสงครับให้แบบว่ามีความสว่างนะฮะแต่ที่จริงในสนามนี่ก็เริ่มมืดแล้วครับ ทุ่มบอลมา รับบอลเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบหลุดมือโอ้โหเกือบหลุดมือ เตะเข้าไปครับ โมงครับ ออกข้าง ทุ่มบอลมาครับโมงไปทีหนึ่ง เอายังไงดีครับเตะเข้าไปครับ หมดเวลา ครึ่งแรก เป็นอันว่าก็ ทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันศูนย์ศูนย์นะครับ อ่ะ ยังไงครับ โอเคตัดจบ โอเค ก็สรุปนะครับ เนื่องจากว่ามืดนะครับ ถือว่าทั้งคู่เป็นแชมป์ร่วมกันครับระหว่างหัวหาดกับนาพูนครับแชมป์ร่วมกันครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมด้วยนะครับได้แชมป์ร่วมกันนะครับนั่นคือหัวหาด เอฟ ซี แล้วก็ นาพูน เอฟ ซี ครับขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมด้วยนะครับ เอาละครับก็ เดี๋ยวจะมอบรางวัลนะฮะแชมป์ร่วมกันนะฮะ